นายกรัฐมนตรีแถลงมติครม.ค่ะคุณผู้ชมช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจด้านใดบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเกาะติดมติครม.ในวันนี้จากท่านนายกรัฐมนตรีกันก่อนเลยค่ะ
เรื่องของ ชายแดนไทยกับกัมพูชานะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทางรัฐบาลนะคะก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ในการคลี่คลายเรื่องของสถานการณ์นะคะที่ขัดแย้งตามแนวชายแดนค่ะก็มีการปฏิบัติงานร่วมกันแล้วก็คุยกันผ่านการพูดคุยในระดับหลายภาคส่วนนะคะแล้วก็ได้ มีการพูดคุยกันแล้วก็ตอนนี้ผลออกมาก็ค่อนข้างสงบเรียบร้อยดีหมดนะคะในระดับของนโยบายเองนะคะ รัฐบาลก็คุยให้ในพื้นที่ของหน่วยงานความมั่นคงนะคะกองทัพตลอดจนการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะตามกรอบความร่วมมือของทวิภาคีนะคะก็ได้คุยกันภายใต้กฎหมาย ระหว่างประเทศนะคะแล้วก็ระหว่างกระทรวงนั้นก็ได้คุยกันทุกทุกหน่วยงานนะคะทั้งทั้งไทยกับกัมพูชาก็คุยกัน นะคะแล้วก็ของเอ่อ <clears throat> ตัวตัวดิฉันเองนะคะก็ได้คุยกับทางนายกของกัมพูชานะคะแล้วก็ทางท่านประธานวุฒิสภาด้วยนะคะ ก็มีการประสานงานกันนะคะแล้วก็เจรจาทั้งหมดนะคะเพื่อจะรักษาอธิปไตยนะคะของประเทศชาติแล้วก็ผลประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนนะคะก็ผลลัพธ์ออกมาก็คือก็เราก็สามารถเจรจานะคะกันด้วยสันติวิธีนะคะแล้วก็ทำให้ไม่ต้องมีการประทะกันที่รุนแรงเกิดขึ้นค่ะในระดับของพื้นที่เองนะคะทางหน่วยงานความมั่นคงนะคะแล้วก็กองทัพนะคะได้มีการประสานกับผู้นำเหล่าทัพของกัมพูชาในหลายครั้งนะคะเพื่อจะพูดคุยแล้วก็เจรจากันในบริเวณ ชายแดนนะคะแล้วก็แต่ละ แต่ละหน่วยเนี่ยก็มีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการพูดคุยก็เป็นไปอย่างด้วยดีนะคะแล้วท่านฮุนเซนเองนะคะก็ได้มีการ ประสานงานนะคะส่งทางผู้บัญชาการเหล่าทัพแล้วก็อดีตรองนายกรัฐมนตรีนะคะท่านยึกบุญชัยนะคะเพื่อมาขอความร่วมมือในการดำเนินการแก้ไขแล้วก็มาดูในเรื่องของ บริเวณที่มีการพิพาทกันนะคะก็ได้มาดูเองแล้วก็ได้รายงานทางท่านฮุนเซนเรียบร้อยนะคะก็เข้าใจตรงกันมากขึ้นนะคะแล้วเราก็มีการปรับกำลังพลนะคะในพื้นที่นะคะให้อยู่ในสถานการณ์ปกตินะคะนี่พูดถึงพื้นที่ที่พิพาทกันนะคะส่วนบริเวณพื้นที่อื่นๆก็ยังมีกำลังพลตามเดิมนะคะแล้วก็ในส่วนของกระทรวงต่างประเทศเองก็ย้ำในเรื่องของการประชุม เจ บี ซี ที่จะเกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ นี้นะคะก็ซึ่งมีการ confirm ในทุกระดับแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับของกระทรวงต่างประเทศของทั้งสองประเทศเองหรือระดับนายกรัฐมนตรีนะคะก็วันที่ สิบสี่ นี้ก็มีการประชุมเกิดขึ้นแน่นอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมารายงานผลอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ ที่ในเรื่องของทางกัมพูชานะคะที่จะมีความประสงค์ในเรื่องของ ส่งเรื่องไปยัง ไอ ซี เจ นะคะทางรัฐบาลไทยก็ยืนยันว่าไทยไม่รับเขตอำนาจศาลโลกนะคะโดยที่ผ่านมาค่ะกระทรวงการต่างประเทศนะคะได้ดำเนินการผ่านวิธีทางการทูตนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เป็น best practice อยู่แล้วนะคะซึ่งเป็นที่ยอมรับในเวทีสากลค่ะแล้วก็มีผลลัพธ์ที่ออกมาดีมาโดยตลอดนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องนี้นะคะในบางครั้งไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดต่อสาธารณชนได้นะคะเพราะว่าเป็นการ เคารพการพูดคุยในเรื่องของข้อมูลของทั้งสองประเทศด้วยนะคะ ตรงนั้นเนี่ยมันมีการค้าขายของระหว่างประเทศด้วยนะคะถ้าปิดเนี่ยก็จะผลเสียก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีการ มีมาตรการรัดกุมในเรื่องของเวลาเปิดปิดนะคะ ทั้งนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะที่ได้มีส่วนในการเจรจาครั้งนี้ด้วยนะคะเพราะว่า ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะดิฉันก็ได้คุยกับ หัวหน้าหน่วยทุกๆคนนะคะซึ่งซึ่ง ได้รายงานตรงนะคะตลอดเวลาแล้วก็ บางอย่างเนี่ยก็ยังไม่ให้นายกออกมาพูดได้นะคะเพราะว่าจะเกิดผลกระทบที่ค่อนข้างจะจะจะไม่ดีแต่ว่าทีนี้เนี่ยมีหลาย <coughs> ข้อมูลที่เล็ดลอดออกไปบ้างนะคะอันนี้ก็มีการ บอกกับทางกัมพูชาก็พูดคุยกันตกลงกันได้แล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องขอบคุณทุกท่านมากแล้วก็ต้องขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนนะคะในเรื่องของการสื่อข้อมูลที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ให้ทุกๆท่านนะคะไม่ไม่สร้างความแตกแยกกันเองภายในประเทศนะคะเพื่อให้เกิดความมั่นคงแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยสันติวิธีนะคะแล้วก็จะได้ผู้ประกอบการตรงนั้นก็จะได้มีความมั่นใจด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขอเน้นย้ำนะคะแล้วก็รัฐบาลขอยืนยันอีกครั้งนะคะว่าการเจรจาทั้งหมดนี้นะคะก็ผ่านไปด้วยดีนะคะแล้วก็เน้นย้ำว่าจะไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนค่ะ
ท่านท่านนายกมั่นใจว่าไม่มีสงครามแน่นอนให้ความมั่นใจอย่างนี้ได้เลยได้เลยใช่ไหมครับคือไม่มีสงคราม
ค่ะ
ท่านนายกครับเออ
นายกมั่นใจกับท่าทีของผู้นำกัมพูชามากน้อยแค่ไหนคะเพราะอย่างล่าสุดก็มีการโพสต์ที่มีนัยยะที่ไปในเชิงลบ อย่างเช่นไม่ได้เป็นการถอยแต่เป็นการปรับท่านอนหรือว่าอาจจะโจมตี
ปรับท่าอะไรนะคะ
แบบท่านอนคือปรับกำลังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือคืออย่างคืออย่างนี้นะคะ
แล้วก็จะ โจมตีทันทีเมื่อมีโอกาส
ค่ะเอ่อจริงๆแล้วเราก็สื่อสารในเรื่องนี้ในลักษณะที่ค่อนข้างคล้ายกันในหลายๆจุดนะคะเช่นว่าการจะพูดว่าคำว่าถอยหรืออะไรเนี่ยค่ะทั้งทั้งสองฝั่ง เราก็ไม่อยากใช้คำนี้เราใช้คำว่าปรับกำลังนะคะเพราะการที่คุยกันแล้วเราปรับกำลังทั้งทั้งคู่นะคะเพราะว่าก็จะเป็นการให้เกียรติทั้งสองฝั่งนะคะไม่ใช่แค่กัมพูชาอย่างเดียวแต่ของเราด้วยของเราก็ปรับกำลังเช่นกัน นะคะแล้วก็ ในการที่พร้อมรับมือเราก็พร้อมเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการประทะในแบบไหนเนี่ยเราต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อนอย่างที่เคยบอกไว้อยู่แล้วนะคะว่าต้องมีการเตรียมพร้อมอยู่แล้วเพราะว่ามันมันมันมีเหตุการณ์ก็ต้องมีความการเตรียมความพร้อมเท่านั้นเองค่ะ
ท่านนายกคะเมื่อเช้านี้มูลนิธิ ยามพ่อบ้านนะคะนำโดยคุณสม ได้มายื่นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องการรักษาธิปไตยตรงนี้ค่ะท่านนายกได้เห็นหนังสือหรือยังคะ
เออยังไม่เห็นหนังสือนะคะแต่ว่าทราบทราบว่ามีการมานะคะแต่ว่าแน่นอนว่าทุกความคิดเห็นรัฐบาลก็รับฟังอยู่แล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่เอ่อเราได้ทำอยู่เนี่ยทางทางกองทัพ ต่างๆเนี่ยก็มีการวางกำลังแล้วก็มีหน่วยในการดูแลอยู่แล้วด้วยนะคะแต่ว่าก็ก็รับฟังทุกทุกทุกข้อเสนอค่ะ
สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลทำที่ผ่านไปหนึ่งในข้อก็คือการไม่ยอมรับอำนาจเขตอำนาจศาลโลกตรงนี้ค่ะเห็นแล้วค่ะแต่อยากให้ประกาศเป็นสากลและอีกเรื่องนึงคือการยกเลิก เอ โอ ยู สี่สิบสี่ ตรงนี้เนี่ยพอจะที่จะนำไปพิจารณาได้ไหมคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
มันมันมันสี่สิบสามนะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เรื่องนี้ที่เกิดเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม
สี่สี่ด้วยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
หมายความว่าจะเอามาเหมารวมกันหมดเลย
จะหยิบมาพิจารณาในครั้งนี้ไหมคะเพราะว่าดูเหมือนว่าปัญหากระทบกระทั่งถ้าเกิดมันมีอีกมันก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งอีกตรงนี้
คืออันนี้นะคะเราขอสื่อสารแบบนี้ว่าเราขอพิจารณาเป็นเรื่องเรื่องต่อเรื่องไปนะคะเหมือนที่เรายืนยันกับทางกัมพูชานั่นแหละว่าเราขอโฟกัสที่เรื่อง ข้อพิพาท ตรงนี้นะคะไม่ใช่เอาทุกเรื่องมาปนกันหมดไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ชัดเจนในแต่ละหัวข้อนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าทุกเรื่องที่มีปัญหาหรือว่ายังไม่ไม่จบเนี่ยยังไงทางฝ่ายรัฐบาลฝ่ายบริหารก็ต้องก็ต้อง พิจารณาดูแลอยู่แล้วค่ะ
ถ้างั้นพูดได้ไหมคะว่ารัฐบาลแก้ทีละปมแก้ทีละจุด
เอ๊ะเราใช่ค่ะแก้ทีละปมแก้ทีละจุดนี้แน่นอนค่ะโอเค
ที่ที่ที่คุยกับ ที่คุยกับทางท่านฮุนเซนกับท่านฮุนมาเน็ตอะไรคือ point หลักของการเห็นพ้องร่วมกันเขาถึงมีการเขามีท่าทีที่ยอมเราจากวันนั้น
หมายความว่าที่คุย
อะไรคือ point คือ point หลักของการคุยที่ท่านนายกคุยกับท่านฮุนมาเน็ตกับท่านฮุนเซน
ก็ ทั้งสองประเทศต้องการสันติวิธี
และอะไรทำให้เขามีท่าทีที่อ่อนลงเราใช้วิทยายุทธหรือไม้เด็ดอะไรไปต่อ
ค่ะ ก็เราก็คุยกันคุยกันตามความจริงใจนี่แหละค่ะว่าเรามีความจริงใจแบบนี้แล้วเราก็ไม่ต้องการเห็นคนคนทั้งสองประเทศมีปัญหากันแล้วก็ต้องการความสงบแล้วก็มันถึงเวลาที่เราเรา drive เราเรา เราเร่งเครื่องในเรื่องของเศรษฐกิจมากกว่านะคะเราก็ไม่อยากให้มันต้องมาเป็นสนามรบหรืออะไรค่ะขอบคุณนะคะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะคลิปนี้นันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ